สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน แนว วี ไอ นะครับ วันนี้ก็ พบกัน ในคอร์สฟรีนะครับที่ได้นำเสนอเพื่อนๆ เพื่อปูพื้นฐานการคัดสรรหุ้นเบื้องต้นนะครับ ใน episode หรือ อี พี ที่ผ่านมาเราได้ทราบถึง นะครับงบการเงินที่แย่ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเสนอ นะครับบริษัทมหาชน ที่มีงบการเงินเยี่ยม ได้ยกตัวอย่างหุ้น Q-CON นะครับ เรามาดูงบการเงินเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน เว็บไซต์ settrade ดอท คอม นะครับหรือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ แล้วเรากดเข้ามาที่ข้อมูลทางการเงินนะครับ เพื่อนๆก็ อย่างที่เราได้นำเสนอ ไว้ว่าการศึกษางบการเงินนั้นเราดู ห้า ประเด็นนะครับ ของบริษัท Q-CON นั้น อย่างประเด็นที่หนึ่งก็เราจะดูเรื่องของ งบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุล ว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ เยี่ยมหรือแย่ งบดุล เราดูสี่บรรทัดนะครับ สี่บรรทัด หนึ่ง สินทรัพย์รวม สอง หนี้สินรวม สาม ส่วนของผู้ถือหุ้น สี่ ทุนที่ออกชำระแล้ว โดยที่เราดูบรรทัดแรกเนี่ย สินทรัพย์รวมนั้นเป็นบทสรุปของ สี่บรรทัดนี้ทั้งหมดว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะครับ ทั้งสี่บรรทัดเนี่ย รวมแล้วสินทรัพย์รวมทั้งหมด อยู่ที่ สามพันแปดสิบสอง ล้าน ผลรวมของสองบรรทัดนี้ จะเท่ากับบรรทัดบน โดยที่ ทุนออกชำระแล้วเนี่ย เป็นทุนที่ บริษัทตั้งแต่เริ่มก่อตั้งลงขันกันมานะครับ อันนี้ สี่ร้อย ล้าน ปัจจุบันส่วนของผู้ถือหุ้น ขึ้นมาประมาณ ห้า เท่า สี่ เท่า ห้า เท่าเนี่ยนะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ หก เท่านะครับ จากที่ได้ลงขันไป สี่ร้อย ล้าน ทุนออกชำระไปแล้ว สี่ร้อย ล้าน แต่สามารถสร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นมาได้ประมาณ หก เท่าแล้วนะครับ แล้วในส่วนของการวิเคราะห์งบดุลว่าแย่หรือเยี่ยม แข็งแกร่งหรืออ่อนแอ เราก็ดูอัตราส่วน ที่หนึ่งก่อนก็คือ ดี อี นะครับ อัตราส่วน ดี อี เนี่ย เป็นการคำนวณระหว่างหนี้สินรวมบรรทัดที่สอง หารด้วยบรรทัดที่สาม ก็จะออกมาเป็นค่า ดี อี ถ้าต่ำกว่า หนึ่ง เท่า ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ได้คะแนนดี อันนี้ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าอยู่แล้วประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่ำกว่า หนึ่ง อันนี้ถือว่าค่า ดี อี Debt to Equity อัตราส่วนระหว่างหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนั้น น้อยนะครับ มี พูดง่ายๆก็คือ ตรงนี้เอาอยู่นะครับ เรื่องของหนี้สิน แล้วตัวต่อมาประการที่สอง ก็คือเราดูในเรื่องของ ซี อาร์ ซี อาร์ ก็คือ Current Ratio อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงิน เราเข้าไปดูในส่วนของ งบการเงินแบบเต็ม งบการเงินแบบเต็มเนี่ย การหาค่า ซี อาร์ หรือ Current Ratio นั้น เราก็จะดูสินทรัพย์รวม หารด้วย อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ล้าน เราก็เอาไปหารด้วย หนี้สินไม่หมุนเวียน อันนี้สินทรัพย์หมุนเวียน ในรอบปีบัญชีนี้นะครับ เราก็จะเอาไป หารด้วย หนี้สินหมุนเวียน อันนี้ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ หนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ สามร้อย สี่สิบห้า ล้าน เมื่อกี้ ทรัพย์สินหมุนเวียน อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ล้าน เราก็เอามาตั้งนะครับ หารกัน ก็ หนึ่ง สอง สาม แปด ถ้าได้ ตัวเลขออกมา มากกว่า สอง เท่านะครับ ถือว่า ซี อาร์ ratio นั้น ยอดเยี่ยมนะครับ ถือผ่านเกณฑ์ เป็นงบการเงินที่เยี่ยม เราก็เอามาหารนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม แปด ตั้ง หนึ่ง สอง สาม แปด หารด้วย สาม สี่ ห้า สามร้อยสี่สิบห้า ล้าน ได้ สามจุดห้า เท่า อันนี้ก็คือ ซี อาร์ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่มี ซี อาร์ Current Ratio เนี่ย อัตราส่วนสภาพคล่องทางเงินของบริษัทเนี่ย เหลือเฟือนะครับ สามจุดห้า เท่า แล้ว บรรทัดที่ สี่ เนี่ย เราดูว่ามีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นหรือไม่ หลังจากที่ จดทะเบียนไปแล้วนะครับ มีการรบกวนผู้ถือหุ้นหรือไม่ เราก็ไปดู ในบรรทัดที่สี่ ถ้าไม่มีการเพิ่มทุน รบกวนผู้ถือหุ้นเลย ถือว่าเป็นหุ้นที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับ อาศัยกำไรสุทธิที่ผู้บริหาร ทำนะครับ ไปขยายธุรกิจหรือไปดำเนินธุรกิจต่อ อันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่ง อันนี้ไม่มีการเพิ่มทุนเลย ไม่รบกวนผู้ถือหุ้นเลย แล้วก็ ดี อี ก็ผ่านนะครับ ซี อาร์ ก็ผ่าน อันนี้ข้อที่หนึ่ง ประการที่หนึ่ง การดูงบการเงิน ห้า ประเด็น เรื่องของงบดุลแย่หรือเยี่ยมเนี่ยให้เยี่ยมนะครับ ก็คืออันนี้คืองบแสดงฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัท Q-CON นะครับ ต่อมาก็คือเราจะดูในเรื่องของรายได้ รายได้นั้นเราก็มาดูรายได้รวม รายได้จากการดำเนินงาน ต้นทุนค่าใช้จ่าย กำไรก่อนต้นทุนทางการเงินและภาษี กำไรสุทธิ กำไรต่อหุ้น ซึ่งทั้งหกบรรทัดต่อมาเนี่ยเป็นการดูว่าศักยภาพการทำกำไรของบริษัทนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปี หกสาม มีรายได้รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน ปี หกสี่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ล้าน ปีต่อมา สองพันสามร้อยสิบเก้า ล้าน ปี หกหก นะครับ ขึ้นมาเยอะพอสมควร สามพันสองร้อยสามสิบสาม ล้าน แล้ว หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ อันนี้ก็ครึ่งปีนะครับ อันนี้เราดูนะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ถามว่ากำไรเสถียรไหม ไม่มีติดลบ ไม่มีขาดทุนเลย ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วคราวนี้เรื่องของตรงเนี้ยนะครับ รายได้ถ้าว่ากันโดย โดย ห้า ปีนี้ก็มีการเติบโตขึ้นนะครับ มีศักยภาพการทำกำไร อันนี้ก็เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือมี G ไหมนะครับ มี growth อัตราการเติบโตเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอากรอบระยะเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี เจ็ด ปี อย่างเงี้ยนะครับ มาคิดคำนวณว่า ห้า ปีเนี่ยเติบโตขึ้นไหม เจ็ด ปีนี้เติบโตขึ้นไหมนะครับ สิบ ปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นไหม ตัวเลข สิบ ปีเป็น เป็นมาตรฐานที่ดี เพราะว่า สิบ ปีเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจประมาณหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถผ่านมาได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะนำพาเพื่อนๆไปดูในเว็บไซต์ จิตตะ ดอท คอม นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ เราก็ search นะครับ search on จิตตะเนี่ยนะครับ ก็ Quality นะครับ Construction Product เนี่ยนะ Public Company Limited นะครับ เราก็ดูว่าอ๋อนะครับ บริษัท Q-CON นะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็กดเข้าไปใน Fact Sheet นะครับ ดูข้อมูลตั้งแต่ สองพันสิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบสี่ อันนี้เพิ่ง หก เดือนนะครับ เราก็ดูว่าเออในรอบ สิบ ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ กำไรต่อหุ้น อี พี เอส นะครับ อยู่ในงบการเงินก็เป็นเมื่อกี้นะครับ บรรทัด บรรทัดที่ หก ของศักยภาพการทำกำไรเมื่อกี้ที่เราดูนะครับ คราวนี้ ถ้าผมจะคิดจาก สาม ปีต้นกับ สาม ปีท้ายเนี่ยตัวเลขมันจะห่างไกลกันไป เพราะว่ามันติดลบ ในปี สองพันสิบหก นะครับ ฉะนั้นผมจะเอาตัวเลขนะครับ จากตรงเนี้ยนะครับ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า มาคิดกับ มาคิดกับค่าตัวเลข สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพื่อ จะทราบว่า G เนี่ย growth มีมีอัตราการเติบโตเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในตรงจุดเนี้ยเพื่อนๆก็เอาตัวเลขของ สาม ปีต้นเนี่ยนะครับ มาคิด จุดศูนย์หนึ่งสี่บวก จุดหนึ่งสี่ บวก จุดสี่ห้า เท่ากับ เราก็หาร สาม อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ย สาม ปีต้นก็คือ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วคราวนี้ สาม ปีท้ายเนี่ย เราก็เอา จุดสามหก บวก จุดเจ็ดเจ็ด บวก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง หารด้วย สาม ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท เพื่อนๆก็เอา หนึ่ง เนี้ย ไปลบกับ ยี่สิบ สตางค์ ก็ปรากฏว่า อยู่ที่ แปดสิบ สตางค์หารด้วย ยี่สิบ สตางค์ ก็ คูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อนๆก็จะทราบว่า ช่วง เจ็ด ปีมาเนี่ยนะครับ อัตราการเติบโตเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราไปดู เกณฑ์การคัดสรรหุ้นลงทุน ก็คือถ้าเติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าผ่านเกณฑ์ บริษัท Q-CON นะครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี นะครับ หรือ สิบ ปีเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆก็เติบโตขึ้นมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของผลกำไรหรือ อี พี เอส อันนี้เราคิดจากค่าเฉลี่ย สาม ปีต้น สาม ปีท้ายของ เจ็ด ปีล่าสุด นะครับ ก็มีอัตราการเติบโตที่ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งก็คืองบการเงินเยี่ยม สองก็คือมีศักยภาพในการทำกำไร สามก็คือมีอัตราการเติบโตมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถือว่าผ่านเกณฑ์ อันนี้ ช่วง เจ็ด ปีมานี้ก็เติบโตประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้ประเด็นที่สี่ก็คือเราไปดู ผู้บริหารนะครับ ผบห.
ผบหเนี่ยผู้บริหารคณะกรรมการของบริษัทเนี่ย มีศักยภาพในการ ทำกำไร ให้กับเกิดเกิดขึ้นกับบริษัทและเราไปดูความสามารถ ดูความสามารถของผู้บริหารดูความรอบคอบ ไม่บุ่มบ่ามขยายธุรกิจใช้กำไรสุทธิในการขยายธุรกิจหรือว่า บำรุงรักษาอุปกรณ์ นะครับทำกำไรให้เกิดขึ้นกับบริษัทไม่รบกวนผู้ถือหุ้น มีน้ำใจเรามาดูความรู้ความสามารถก่อน อาร์ โอ อี เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับควรจะ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันนี้เฉลี่ย ห้า ปีนี้เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วถ้าเฉลี่ย สาม ปีค่าเฉลี่ย สาม ปีนี้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าผู้บริหารนะครับถือว่าเก่งอยู่นะครับ แล้วเรามาดูว่าผู้บริหารเนี่ยนอกจากความรู้ความสามารถแล้ว เราก็ไปดูในเรื่องของความมีน้ำใจมีหรือไม่ เราก็ไปดูในเรื่องของการปันผลนะครับ การปันผลนั้น ถ้าปันผลเฉลี่ยแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไปถือว่าผ่านเกณฑ์ นะครับ อย่าง ห้า ปีเนี้ยถ้าเราเอา แปดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไปถัวใส่ สามจุดเจ็ดเจ็ด นะครับเอา แปดเปอร์เซ็นต์ มาถัวใส่ สองจุดเก้าแปด ก็จะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเฉลี่ยก็ถือว่าผู้บริหาร มีน้ำใจนะครับ ถ้าเราดูเรื่องของการเติบโตของเงินปันผล อันนี้มันขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทนะครับอย่าง ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ กำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลก็มากนะครับเมื่อกี้เราดูจิตตะ ดอท คอม เนี่ยเห็นไหมครับการจ่ายปันผลเนี่ย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเจ็ดปีเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าสิบสองปีเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างน้อยสามครั้งเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอย่างอย่างในเจ็ดปีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งครั้งเพิ่มขึ้นสองครั้งเพิ่มขึ้นสามครั้ง เพิ่มขึ้นสี่ครั้งเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นห้าครั้ง มีการจ่ายปันผลเนี่ยในรอบเจ็ดปีเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงห้าครั้ง อันนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่ นะครับน่าสนใจทีเดียวรายได้เพิ่ม เติบโตแล้วก็จ่ายปันผลเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือผมให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณาเรื่องของงบการเงินของบริษัท นะครับถ้าเราประเมินแล้วผ่านเกณฑ์เรื่องงบการเงินสี่ประเด็นแล้ว ประเด็นสุดท้ายก็คือ หุ้นราคาถูกหรือแพง ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ สี่ข้อแรกเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องราคาหรือประเมินราคาหุ้น นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผู้บริหารมีความซื่อสัตย์มีธรรมาภิบาลมีน้ำใจ มีความรู้ความสามารถหรือไม่เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ มากยิ่งกว่างบการเงินอีกนะครับ อันนี้เราดูจาก อาร์ โอ อี ใช่ไหมครับ แล้วก็มีจ่ายปันผลไหมอย่างนี้เป็นต้น นะครับ รบกวนผู้ถือหุ้นไหมอย่างเงี้ย ถ้ารบกวนผู้ถือหุ้นก็ ไร้ความรู้ความสามารถมากพอสมควรนะครับ แล้วคราวนี้ พอมันผ่านเกณฑ์ทั้งสี่ข้อ หนึ่งก็คืองบดุลแข็งแกร่งใช่ไหมครับ สองก็คือ หนึ่ง งบดุลแข็งแกร่ง นะครับ งบดุลแข็งแกร่ง งบดุลแข็งแกร่ง งบดุลเยี่ยมนะครับ งบดุลเยี่ยม ข้อที่สองก็ ดูในเรื่องของศักยภาพในการทำไร การทำกำไร บริษัทมีกำไรเสถียรหรือไม่ นะครับ สองก็คือ กำไรนะครับ สามารถ ที่จะทำได้ต่อเนื่องนะครับ สามก็คืออัตราการเติบโตนะครับ G หรือ Growth นะครับ อันนี้ก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ก็คือผู้บริหารมีความรู้ความสามารถนะครับ พบหมีความรู้ความสามารถ ห้า เราจะ มาดูหุ้นถูกหุ้นแพงเบื้องต้นนะครับ ราคาเนี่ยสมเหตุสมผล เราก็จะดูในเรื่องของค่า พี อี นะเพื่อนเราลองไปดูนะครับว่า เราดูสามบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรู้ว่าหุ้นตัวนี้มีราคาสมเหตุสมผลหรือไม่ สามบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้า นะครับ พี อี นะครับโดยเฉลี่ยแล้ว สามปีล่าสุด เฉลี่ยไม่เกิน สิบห้า เท่า อันนี้ถือว่าสำหรับหุ้นปันผลนะครับ อันนี้ไม่เกิน สิบห้า เท่า ถ้าเป็นหุ้นเติบโตก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่านะครับ แล้วคราวนี้ พี บี วี นะครับ ไม่เกิน ไม่เกิน สองจุดห้า สำหรับหุ้นเติบโตเนี่ยไม่เกิน ห้า เท่า สี่ เท่า ห้า เท่า อย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ นะครับ ซื้อหุ้น โคคาโคล่าหุ้นโค้กเนี่ยนะครับ ตอนนั้น พี บี วี อยู่ที่ สี่ เท่ากว่านะครับ ก็ อันนั้นก็คือเกณฑ์ในการคัดสรรหุ้น อันนั้นเป็นหุ้นที่มี โมส นะครับ ความได้เปรียบในเชิงการแข่งขัน ถึงจะมี พี บี วี สูงก็ มีความเป็นไปได้ที่จะได้กำไร คือมองในส่วนของมดเป็นประเด็นสำคัญหลักเลยนะครับ หลังจากที่พิจารณาเรื่องของงบการเงินผู้บริหารราคาอย่างนี้นะครับ ราคาเนี่ยเป็นตัวที่เราประเมินท้ายสุดเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยเราดูว่าเออ พี อี เฉลี่ยแล้ว นะครับ สามปีหลังสุดเนี่ยไม่เกิน สิบห้า เท่าเนี่ยถือว่าหุ้นถูกนะครับ แล้วถ้า พี บี วี อันเนี้ยถ้าได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าได้ยิ่งดีนะครับ หรือถ้านะครับเฉลี่ยแล้ว สาม ปีล่าสุดนะครับ ไม่เกิน สองจุดห้า เท่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ และประเด็นสุดท้ายก็คือปันผล อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเป็นหุ้นปันผลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นเติบโต สองจุดห้า ถึง สาม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็ปันผลโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างเนี้ย อันนั้นก็ผ่านเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นเบื้องต้นนะครับ เราเอาเพียง สาม ประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ใน episode ต่อไปใน อี พี ต่อไป เพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูในช่องของงบการเงินตรงนี้นะครับ เราก็ไปดูข้อมูลบริษัทต่อไปนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ศึกษารายงานประจำปี เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 เนี่ยนะครับ คิวคอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเพื่ออะไรครับ เพื่อจะไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดในส่วนของรายงานประจำปีนะครับ เพื่อจะเอามาศึกษาอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยรายงานประจำปีเห็นไหมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลด อันนี้ก็เราจะได้นำเสนอใน episode ต่อไปนะครับ ว่ารายงานประจำปีของบริษัทนั้นมีอะไรที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษบ้าง ซึ่งผมจะได้นำเสนอใน episode ต่อไป หก ประเด็นนะครับ ที่สำคัญในการอ่านรายงานประจำปี เพราะว่าการศึกษางบการเงินนั้น ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะครับ ทำให้เราเข้าใจธุรกิจ แล้วก็จะได้เจาะลึกเพื่อศึกษารายงานประจำปีเป็นลำดับต่อไป ถ้างบการเงินไม่ผ่านแล้วรายงานประจำปี เราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ เหมือนเหมือนกับเมื่อกี้การประเมินราคาหุ้นนะครับ ถ้างบเงินนะครับ หรือสี่ข้อแรกมันไม่ผ่านแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเรื่องของการพิจารณาราคา ในการที่จะนำหุ้นเข้าพอร์ตเกษียณรวยหรือพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับ ส่วนถ้าเป็นพอร์ตเก็งกำไรเงินลงทุน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ ของพอร์ตโดยรวมของทุกพอร์ตรวมกันอย่างนี้ เราก็สามารถลงทุนได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ นักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนี่ก็ลงทุนหุ้นได้เกือบทุกรูปแบบเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดสรรเงินลงทุนเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของระยะเวลาหรือว่าระยะเวลาการลงทุนเนี่ยนะครับ มันช่วงไหนอย่างเงี้ยนะครับ ระยะทำการลงทุน แล้วก็ถ้าเป็นพอร์ตเกษียณรวยเนี่ยยังไงซะนะครับ ถ้างบการเงินไม่ดีไม่ยอดเยี่ยม มันก็ไม่ผ่านเกณฑ์เราก็ไม่ลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนกดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะนำไปอ่านไปศึกษาได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆถ้าเน็ตของเพื่อนใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดแล้วเราก็ค่อยไปศึกษาร่วมกันใน episode ต่อไป ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับความรู้ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน สวัสดีครับ